วิธีการติดตั้งเครื่องนะครับ ให้เราต่อปลั๊กไฟเข้าที่ด้านหลังเครื่อง เมื่อต่อเสร็จแล้วก็เสียบปลั๊กแล้วก็เปิดสวิตช์ที่อยู่ด้านหลังเครื่องได้เลยครับ เมื่อเปิดเครื่องแล้วนะครับ เครื่องก็จะทำการทดสอบระบบภายในนะครับ แล้วก็หน้าจอนะครับ ก็จะปรากฏในลักษณะนี้นะครับ โดยมีฟังก์ชันเริ่มต้นการใช้งานนะครับ ก็คือ การตรวจในระบบ ยู วี นะครับ หน้าจอตรงนี้นะครับ จะเป็นหน้าจอของการนับจัดชุดนะครับ ส่วนหน้าจอตรงนี้นะครับ จะเป็นหน้าจอที่ใช้แสดงจำนวนนับนะครับ แล้วก็แถบข้างล่างตรงนี้นะครับ จะเป็น ไฟแสดงการใช้งานของฟังก์ชันต่างๆนะครับ ในส่วนปุ่มตรงนี้นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยนะครับ ปุ่มบวก ปุ่มลบ ปุ่มแบตนะครับ สามปุ่มนี้นะครับ จะเป็น ปุ่มที่ใช้งานร่วมกันในการในการนับจัดชุดนะครับ แล้วก็ปุ่ม add นะครับ ก็คือการนับสะสม ปุ่ม ยู วี ก็คือการเปิดปิดฟังก์ชันในการใช้งานระบบ ยู วี นะครับ ส่วนปุ่ม clear นะครับ ก็จะเป็นปุ่มการเคลียร์ค่าจำนวนต่างๆนะครับ แล้วก็ปุ่ม Restart นะครับ จะเป็นปุ่มที่สั่งให้เครื่องทำงานหรือว่าหยุดทำงานนะครับ